ฟืนมันหยังนั่นแหละ
ฟืนแล้ว
นี่เราย่างขาหมานะครับเนี่ยเอ้ยขาหมู
ฮะ อ๋อ
หมาย่างหมูบอก
หมาย่างหมูเอ้ยหมูย่างหมาเอ้ยขาย่างหมู
หมูทำหมาบ่ไอ้หมาทำหมูเนี่ย
สวัสดีครับท่านผู้ชมไก่ลั้นลาชาแนลกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับไก่ลั้นลาชาแนลนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่ที่บ้าน มุกดาหารนะครับผม ครับ
เจ้าเห็นมากเขา
ก็เป็นบรรยากาศที่บ้าน
รถส่งถุงละเท่าไหร่
ครับ
30 40
แค่มาไป
แล้วเขาไปขายถุงละเท่าไหร่
คือ30
ขายแพงปานนั้นบ่ สมมติเขาได้อีหยังเขาไปส่งพวกเขาส่งถึงไปอยู่บ่
ครับบรรยากาศตอนนี้ที่บ้านก็ กำลังเตรียม ทำ กับข้าวนะครับเพื่อไปส่งที่ตลาด นะครับ ก็จะจู นะครับ
3 บาทเนอะ
อยู่หน้าวัด
ต้องยัดถุงขึ้นไป
บ้าน คำเพียง สาเทพรักษ์นะครับ
บ่จำกัดแล้วแต่ผู้เอาหน่อยเอาหลาย กระจายของออกให้ได้พ่อค้าได้หลาย
ก็เป็นบรรยากาศที่บ้านมุกดาหาร
แต่มือทางอย่างนั้นน่ะเขาขยายได้หรือของหลายเขาก็สิกำไรหลายคือเก่า แต่มันคือ
บ่พวกก็ต้องไปหาหม่องลงคือตลาดเลิกใหม่นี่ก็ต้องไปหาเบิ่ง
เรื่องไม่ขี้ไหลก็เรื่องเก่า
บ่
เรื่องไม่ใหญ่จริงแต่ว่า
แม่นอยู่
หาเลยหาเลยถ้าใหญ่ๆจะมา ขายผัดไทย <laughs> ผัดไทยเว้ยเฮ้ย
ตลาดเรื่องไม่นี่ขี้ไหลก็เรื่องเก่า
แม่นแม่คนบ่ย่าง
อันนี้เป็นแม่ค้านะครับเขย่าไข่
<laughs> เขย่าไข่
เขย่าไข่ นี่ก็คือขาใหญ่ที่นี่นะครับคุณพ่อนะครับ
เออดี
นะครับ
อืม นี่เราอยู่ในเรื่องของเขา มีตลาดไปนั่งงานหลังคาไปนั่ง ความตั้งใจก็ยังอยู่หนัก
เออของงานมันลงมันกระโดดแห้งโพด
จ้าบ่เป็น
คันได้ก็ดี หาเบิ่งมันบ่อนซะก่อนที่
เพราะว่า
เอาจีนเขารอบนี้มันถือแน่ดิ
แม่ก็ทำมัน
บางนึงมันแพงเพราะว่ามันเป็นของออสเตรเลีย
นี่ก็
เออ
บันของจีนเขานี่100กว่าบาท
เออ
ตอนนั้นยัง700-800นี่สินะพอมาส่งพันกว่ามันก็ยัง
ไหนมันบอกเลย
ไก่ เดี๋ยวจะโดนเชือดนะครับ
ได้กินว่าเป็นหน่อย
พอดีได้ดูกรอบๆ ดูกำลังอ่อนๆ
ระหว่างนี้ก็เป็นระหว่างเตรียม สัมภาระนะครับ ลูกค้าก็นั่ง ปิ้งขาหมูไปครับนั่งหามแป๊ดแล้วครับ
บอกได้ว่าผู้ใดสนใจสร้างได้ว่าซั่น
ลืมกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวคืนนี้จะพาท่านผู้ชมไปที่ตลาด
เลิงเก่า
เลิงเก่านะครับ เลิงเก่านี่อะไรเลิงนกทา
ใช่ครับ เดี๋ยวจะเป็นชื่อตลาดเลิงเก่า
ตลาดเลิงเก่าตลาดเลิงนกทานะครับ
มีเลิงเก่า
จังหวัดอะไรนะ
ยโสธร
จังหวัดยโสธรนะครับ ยโสรู้จักบอกพี่น้อง
ยโสโอหัง
ยโสแต่ไม่โอหังนะครับพ่อค้า พ่อค้าแม่ค้าคนไหนสนใจนะครับรับไปขายได้นะครับ ติดต่อมา ได้ที่นี่นะครับ
หัวมาจังเลยมาจังเลย แต่กำแล้วก็มาอยู่ดอก
อยู่กับยูนี่
แวบๆแล้วก็ไป
อยู่กับยูไอ้
อื่นเขาก็มีโครงการละเด้ ว่าสิไปอันนี้ หนองคาย ไปพ่อไปเยี่ยมบ้านเก่าแล้วซื่อๆฟืนแล้ว
โอ้ยแล้วก็ฟืนมันอย่างนั้นแหละ
นี่เราย่างขาหมานะครับเนี่ย ไอ้ขาหมู
โอ้
หมาย่างหมูบอก
หมาย่างหมูเอ้ยหมูย่างหมาเอ้ยขาย่างหมู
หมูทำหมาบ่ไอ้หมาทำหมูนี่
อันนี้ที่ย่างแล้ว อันนี้เอาไปทำอะไรอ่ะ
อ่าต้มยำครับต้มยำกับพะโล้
ต้มยำขาหมานะเอ้ยขาหมูนะครับ
ย่างแล้วก็ล้างออกหอม ยากหน่อยครับแต่ต้องทำพิถีพิถัน
อันนี้ ย่างก่อนแล้วก็มาแช่น้ำไว้นะครับเอ้ยแช่น้ำไว้นะครับ
แต่ตลาดส่วนมากเขามาเขาก็ต้มนะเจ๊
อืม
เจ้าบอนมันก็ง่ายๆคือเก่านะเรื่องสิก็ยากแน่แต่ว่ามันก็ ดูดใจลูกค้าดี
ย่างทำไมย่างให้ขวดมันหาย
ขนหายด้วยครับแล้วก็หนังจะมีกลิ่นหอม
เนื้อมันหอม อ๋อ
รสชาติดีกว่ากัน ซอยได้หลายเติบ ปกติเอาเกลือทากินได้เลยนี่
ค่ะ ทากินเลยนะ จิ้มแจ่ว
เออ
นี่เราทำไปขายนะครับ
พอต้องไปแต่เช้าๆแต่ตี 1ตี 2มีคนย่างหรอบ่
นี่แหละครับ ก็บ่ทันจักเทื่อ พอเตรียมของไว้ประมาณ3 ทุ่ม 4ทุ่มนี่นอนเที่ยงคืนลุก
นี่ก็ ไข่ต้ม
แล้วก็แต่งของแพ็คของ ก็อยู่ราวๆก็ตี 3พู้น
ตี 3ก็ออกไปส่ง
แม่นว่างก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมาแล้ว
เออจะไปดูบรรยากาศอย่างนั้นอยู่นะพรุ่งนี้เช้าจะไปด้วย
ไปที่ล่ะ
ที่พ่อค้าเขาเตรียมของไว้ตั้งแต่บ่ายนะครับเนี่ย ทำเสร็จก็ตี 2ตี 3ใช่ไหม
ครับผมเพราะว่าต้องเตรียมไว้แล้วก็ต้องต้มไว้ก่อน ถึงจะเปื่อย
อะไรเปื่อยพ่อค้าเปื่อย
เออ
อันนี้คือปอด ปอดไปทำอะไร
ต้มยำต้มแซ่บ
ต้มแซ่บ
ต้มยำต้มแซ่บนะครับ
แช่น้ำเกลือ
เฮ็ดเก่งๆหาหม่องขายข้าวแกงในกรุงเทพเดี๋ยว ขายเฮ็ดขายข้าวแกงในกรุงเทพ ไปเปิดเพิ่งเนาะไปเฮ็ดเพิ่งเนาะจะว่าบ่
อืม แม่น แม่น ครับดีแบบนี้ อันนี้ก็เริ่มไต่ เริ่มเฮ็ดเทื่อละน้อยไป
บัดให้มันพีที่เจ๋งๆเปิดร้านข้าวแกงก็
ต้องเผาก่อนนะครับ เพื่อให้มันมีขน ไม่ลอกขนง่ายๆเดี๋ยวจะลอกขนพ่อค้าอีก
อันนี้ก็แค่ได้พอได้ประทังซื่อดึงหน้าดึงหลัง
เออมันได้ดึงก็ดีแล้วล่ะ
จักครับ
อันนี้ก็ต้องสู้แล้วบัดเนาะ
มีแต่อดกับสู้เท่านั้นเด้
เออมันถอยหลังบ่ได้แล้วเด้
ครับบ่ได้
อย่าสิท้อก็พอแล้วจะสิหานั่นอยู่ มาปานนี่ล่ะ
มันสิบ่มีมื้อของเราบ่ติ
เออ ให้มันเศรษฐกิจมันดีกว่านี้จักหน่อย
ลอตเตอรี่ก็มาแต่อีสานมา
เลงขนาดนะ
แม่บอกไปอาบน้ำให้ย่าว่า เอง มาหน่อย เห็นว่าจะยังโม่งกรุงเทพ
4 โมง 4 ทุ่มครึ่ง
นะ
เออ4 ทุ่มครึ่งเขาก็แวะมาเบิดสุดทางอ่ะ เขาก็แวะมาเรื่อยๆ
แย่ดิฝืน รถนี่มีแต่สิพาหลับ เหยียบร้อยเดียวขึ้นร้อย
นี่เรามาอยู่ที่มุกดาหารนะครับผม
ร้อย 110เลย
ที่บ้านมุกดาหาร บ้านจะอยู่หน้าวัด บ้านคำยิงสาเทพรักษ์นะครับ
จะไปซี่บ่
ใครที่ดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
ลูกแม่ของอย่างเนี้ย สระบุรี
มันจำกัดมัน90เนี่ย
นี่เราก็
แม่นเดี๋ยวเขาในเมืองก็ต้อง 90 เดี๋ยว
ทำกับข้าวไปส่งที่ตลาดตอนเช้ามืด
เขาในเมือง80 90 ได้ไปยัง
นะครับ นี่ก็
เรียนหลาย
ทำขาหมู
90อยู่บอกข้างหลังมันมา110น่ะนะยังว่ามัน
พะโล้ นะครับ
ขี่เขาแท้
นี่ต้นหอม นี่ก็จะ เป็นขวด จะทำ ต้มยำกับ อะไร ต้มแซ่บ นี่พ่อนะครับ
เป็นดังเป็นตะยานก็เครื่อง
นี่ ท่านชายใหญ่ที่บ้านนะครับ
ขาใหญ่
ขาใหญ่ที่บ้านนะครับเสื้อดำเนี่ย
ขาใหญ่ที่บ้าน เป็นอย่างพอแล้ว
ไม่กินทั้งวัน
งั้นก็ต้มไข่ไปก่อน
ไม่ได้ซอยเบาบางเลย
สองตัว
นี่มันลองยังไงนะ
อันนี้ไข่นะคะ ไข่ไก่ค่ะไม่ใช่ไข่คนนะคะ
ปอกไข่เพื่อไปทำไข่พะโล้
ค่ะ
นะครับ หญิงปอกไข่ผู้ชายปอกไข่ ใครจะปอกไข่ได้ดีกว่ากัน
เหลือเคิงหนึ่ง
ก็จะเป็นผู้หญิงที่จะปอกไข่สวย ไม่ได้กินดอก
10หน่วยงามอยู่หน่วยหนึ่ง
เออ หรือเราจะไปมก
ไปทำอะไรมก
เอ้าก็ถามเนาะ
ก็ถามว่าทำอะไร นี่ก็เสร็จแล้วนะครับหลังจากที่ทำตั้งแต่กลางวัน อันนี้ หมูพะโล้นะครับ หมูพะโล้ ใส่ถุงแล้ว เตรียมออกเดินทางครับ มุ่งสู่ท้องประชาชน นี่ก็เป็นต้มยำขาหมูนะครับ ไม่ใช่ขาหมูหั่นเมื่อวานนะครับ ก็ แม่ค้าก็เตรียมตักใส่ถุง เพื่อที่จะไปตลาด นี่อะไร อันนี้ก็เป็นลูกชิ้นนะครับลูกชิ้นนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตีสองนะครับ ทุกคนครับ
อืม นั่นแหละ นะคะ มันคือต้มจืด มันเห็ดไปเห็ดต้มจืดให้ เดี๋ยวไปเอาผักมาอีก
นี่ผักไปใส่อะไรอ่ะ
ใส่ต้มจืดค่ะ
อ๋ออันนี้ผักใส่ต้มจืดนะครับทุกคน
หนอมเดือดแล้วก็ไปเบิ้ง หนอเดือดเลย
อ๋อต้มจืดลูกชิ้นนะ
ค่ะ
หม้อหนึ่งกี่ถุงแน่เนี่ยต้มข้ามไปแล้ว
อืมแล้วแต่พี่เพราะว่าเรากำหนดไม่ได้
เนี่ยแต่ เหนือ
แล้วแต่ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่
ถึง50ถุงไหมเนี่ย
น่าจะไม่ถึง ทานจะของบ่เอาใส่
พี่ไม่หนาว
หืม
พี่ไม่หนาว
อ๋อ นี่ตอนตี 2นะครับมืดตึ๊บครับ
เดี๋ยวเขาจะไปอุ่น
นี่ต้มจืดนะครับ
ซ้ายไปหอนลูกค้าหยาดเอาเลยได้บัดนี้
นี่ก็เป็นเวลาตี 3แล้วนะครับ ยังไม่เสร็จเลย
แม่ค้าตื่นสาย
ไม่ขานนอก
ต้องตักใส่ถุง ขายเป็นถุงนะครับ
ที่เสาร์นี้เขาจะไปตักที่ตลาดสัวเสียนี่โอ้ย จะออกไปเวลาเดียวกัน แล้วก็ต้องไปตักที่ตลาด ก็กับบ้านใกล้เลย
นี่ก็เป็นวิถีชีวิตแม่ค้า
รับงานนอกนะคะ วุ้นเส้นสาหร่ายเนี่ยสาหร่ายก็ตัดเป็นแผ่นเป็นแผ่นใส่ถุงของวุ้นเส้นก็ได้เนาะ
จ้ะ
ตัดเป็นแผ่นเอากรรไกรตัดใส่สองตอนสองตอน
แต่ยังพอได้บอก
เท่าไหร่
40จ้า
หลังจากที่ทำที่บ้านแล้วก็มาขายที่ตลาดนะครับ
จืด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 
บ่แม่นเบิดบ่
นะ วางแป๊บเดียว
ต้ม
ลูกค้าก็จะมาเลือกซื้อ
ได้ ต้มจับต้มปอดด้วยครับ
วิถีชีวิตพ่อค้า
เอาอีกบ่พ่อ
หมดแล้ว
ต้มย่ำ
ใส่เองได้สัมปทานเด้
หมดไปหนึ่งถัง
ย่ำในบ้านศูนย์น่ะนะ โอ้ยนั่นเดี๋ยวย่างอยู่
ใส่
เบิดแล้วครับ
มืออื่นเด้อ
นะครับบริเวณตลาด
มืออื่นเด้อจ้า
นี่ก็เป็นเวลา ตี 3:30
เมื่อวานไม่มาใช่ไหม
จ่ายค่าตลาด
เออ2 วันนะเมื่อวานไม่ได้จ่ายครับ
ติดฝนบ่ด้วย สองบ่พ่อ
มีไข่นะครับมีเห็ด เห็ดก็จะหมดแล้ว
ครับผม
โอ้ ไม่เอา
เดี๋ยวมาเตะ
จะมัดไหม
เดี๋ยวครับ ได้
นี่ก็เป็นตลาดเลิงเก่านะตลาด
แม่
หน้าโรงพยาบาล
เลือกใส่ถุงไง
ว่าจะได้ของเอาแนวนั้นได้ทำ
หมูครับแม่หมู ครับผม
มิพะโล้แล้วจากกระต้มยำขาหมู
หมดแล้วครับ
แล้ว เนี่ย
โอ้ยผู้ใดนอมัดจะเห็นหน้ามันได้เนาะ
ลงจากรถมาก็มาวางลงครับ แล้วก็ ลงซื้อ นี่ คุณยายนี่ขาย
น้องข้างนอกเขาจะอ่อนอยู่บ่
อะไรนะขนมจีน
ขนมจีนก็มี
ที่ก็มี เป็นน้ำยาขนมจีนนะครับ
ไม่จำว่าไม่ปัญญา
ถ้าชอบคลิปนี้นะครับคลิปติดตามพ่อค้า นะครับพ่อค้าแม่ค้า นะครับการใช้ชีวิตของพ่อค้าแม่ค้าว่า กว่าจะได้ ทำออกมาขายนะครับมันใช้เวลานานแค่ไหน ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
นุ่นของย่างๆอยู่ฝั่งนั้น
นี่ก็เป็นเวลาตี 4นะครับก็
ว่าไป ได้ไปหรอ
มีชาวบ้านมา จับจ่ายใช้สอย
เดี๋ยว
ก็ถือว่าเยอะนะครับเวลานี้
ว่า เขาเมา เออแม่น แล้วมาก็รู้ว่าใจ
ขายยังข้างหลัง
เหลืออะไร
เฮ็ดจังไดกินเฮ็ดเป็น
ปลาครับ
โอ้
ปลาอะไรนะ
ปลาหมอ
ปลาหมอ ปลาหมอไม่ได้อยู่โรงพยาบาลนะ
หมอ
ปลาหมอ
ปลาเข็ง
โอเค ปลาหมอเนี่ย
ขาย ยังไงขายโลเท่าไหร่ อ๋อโลละ100นะ
อันต้มยำขาวหมูข้าวต้มข้างในหมู
ไม่ถึง10 นาทีท่านผู้ชมจะหมดแล้วครับ
เอาพะโล้ ค่ะ
อันนี้แม่ได้หน่อยคนหนึ่งขายขนมชั้นอยู่ลงอยู่นี่ตลาดนี้ขนมชั้น
นี่ก็จะ ขาย ขนมจีน นี่ขายชุดเท่าไหร่ครับเนี่ย ขายชุดละ20 บาท
20 บาท
เป็นน้ำยาปลากะทินะครับ
ไข่เติมหน่วย โอ้ยนอนดูค่ะกัน
อันนี้3ถุง40เองนะครับท่านผู้ชม เนี่ยก็มาซื้อกัน ถุงละเท่าไหร่นะ
ขายเป็นชุดชุดชุดเลยนะ40 บาท
อ๋อ ชุดละ40 บาทนะครับ3ถุง ถูกมากนะครับ ถ้าเป็นที่กรุงเทพก็ตกถุงละ40 ถุงละ40 บาท50 บาท อันนี้ ต่างจังหวัดก็ขายเป็นชุดนะครับ3ถุง40 บาท
เขาก็สิเลี้ยงเนาะ อันนี้ต้องกินแบบปิ้งกินร้อน
ก็ไม่ได้ไม่น้อยนะครับถุงหนึ่งท่านผู้ชม ถ้าเป็นเนี่ยอย่างที่กรุงเทพก็
ซื้อไปนะ อยากให้พ่อกินตัวเขาปิ้งนี่นะกินแล้วเรากินมันเย็นแล้ว
จะถุงละ 40 บาทแล้วครับ
เออบ่แซ่บ
นะพะโล้ พะโล้ก็จะมี ไข่1ลูก ขาหมู2ชิ้นถึง3ชิ้นนะครับ มา ก็จะมี
มาบ่ทันลูกค้า
ลูกค้ามาเดินเรื่อยๆนะครับ
มาทันลูกค้าไปรับของ ค่ะ มาแม่มีตามก็จะเก็บของไปเลย แต่ว่ามีขวดมาเอาอยู่เป็นรถขวดรถมอไซค์
มาเอาไปแล้วบ่
มาเอาที่มาหอดยิ้มยำยิ้มยำเนี่ยคือรถมอไซค์แต่ว่ารถแบบ
เก็บเองเลยเจ๊
เกิดจ้า
เลยในโลก
3ถุง40นะครับท่านผู้ชม
ไหม
นี่อะไรอันนี้ปลาดุกย่าง
ไม่เท่าไหร่
ไม้ละ20 บาท ซุมน้อยซุมใหญ่ไม้ละ40 สามไม้ร้อยซุมใหญ่
มาได้20 3ไม้100นะครับ
ซุมใหญ่สามไม้ร้อย
ครับ
กินไหม อยากกินไหมให้แม่ทำให้กิน
กินไม่เป็น นี่ว่าอีกคือเขียดไอ้นาง
ห่อหมก นะ
หอย หอย
อันนี้ อันยังพ่อค่ะ
หอยกับ หวก
อ๋อ หวกหรือปลาซิว หวก
หวก คลิปนี้นะครับท่านผู้ชมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ที่ตลาดณตอนเช้ามืดที่ ร้าน แกงนะครับผมถ้าชอบ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับขอบคุณครับ
น้อยก็เห็นตักแล้วมันหน่อยไป
ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ดูจนจบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมขอบคุณครับ